ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงบ่ายวันนี้ครับเราขอพาคุณผู้ชมมาเปิดเงื่อนไขการคว้าแชมป์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและในการการันตีแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้กันหน่อยแหละครับโดยศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2021 ครับเดินหน้าสู่โค้งสุดท้ายของการแข่งขันจ่าฝูงเวลานี้เป็นทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงเล่นไปแล้ว 24 เกมมี 54 แต้มนำทีมอันดับ 2 อย่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดอยู่ 12 แต้มโดยตอนนี้ครับทุกทีมบนลีกสูงสุดเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกอย่างน้อย 6 นัดซึ่งทีมแชมป์โอกาสตอนนี้ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างสำหรับยอดทีมจากอีสานใต้เป็นอย่างมากเลยครับโดยทั้งนี้ครับเงื่อนไขการคว้าแชมป์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมีอยู่ 2 เงื่อนไขเลยครับคือเงื่อนไขที่ 1 2 เกมหลังจากนี้ที่จะพบกับชลบุรี FC ในวันที่ 9 มีนาคมและ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในวันที่ 20 มีนาคมหากชนะจากการันตีคว้าแชมป์ทันทีเนื่องจากโปรแกรมที่เหลือทีมอันดับ 2 จะทำแต้มไล่ไม่ทันเลยครับเงื่อนไขที่ 2 ครับหากหลุดจากเงื่อนไขแรกเกมที่เหลือทั้งหมด 6 เกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องการอีก 7 แต้มก็จะคว้าแชมป์ทันทีและในส่วน 6 นัดที่เหลือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับมีเกมในบ้านอีก 3 เกมซึ่งจะพบกับทีม top five ทั้งหมดประกอบไปด้วยชลบุรี FC บีจี ปทุมยูไนเต็ดเชียงรายยูไนเต็ดและขนาด 3 เกมเยือนพบกับหนองบัวพิชญ FC ขอนแก่นยูไนเต็ดและสุพรรณบุรี FC แหละครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับ2เงื่อนไขนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าเงื่อนไขที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะทำได้ก่อนจบฤดูกาลเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันทางด้านโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้อนกันหน่อยครับออกมาโพสต์ซึ้งครับหลังลาทีมเมื่อวานที่ผ่านมาเลยครับโดยโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้อนครับกุนซือวัย 43 ปีครับได้เข้ามาคุมทัพสวรรค์แคทในฤดูกาล 2020 ก่อนพาทีมก้าวขึ้นไปจบอันดับที่ 9 ในซีซั่นดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามครับในลีโวทดี 2021 นครราชสีมามาสด้า FC กลับทำผลงานได้ไม่ดีนักหลังผ่านไป 24 เกมรั้งอันดับ 12 ของตารางมี 28 คะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่ 3 คะแนนทำให้บอร์ดบริหารตัดสินใจที่จะแยกทางกับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้อนเป็นเชียร์บริครับภายหลังจากการประชุมเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางด้านโค้ชโจครับได้ออกมาเปิดเผยความในใจผ่านโซเชียลส่วนตัวโดยขอบคุณโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตการคุมทีมนครราชสีมาพร้อมขอบคุณแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดเลยครับโดยทั้งนี้ครับเนื้อหาการพูดของทางด้านโค้ชโจครับมีอยู่ว่าทุกๆวันนี้มีเวลาของมันขอบคุณบอร์ดบริหารสวรรค์แคทที่เลือกผมมาเป็นโค้ชที่นี่กับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้งในชีวิตที่ได้รับใช้ที่นี่ขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชและเจ้าหน้าที่น้องๆรักฟุตบอลทุกคนที่ได้ร่วมงานกับผมมาและที่ขาดไม่ได้คือแฟนบอลของทางด้านสวรรค์แคทที่สุดยอดทุกๆท่านแหละครับและทั้งนี้ครับโค้ชและนักเตะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่ทีมนครราชสีมามาสด้า FC จะอยู่คู่กับชาวโคราชต่อไป ขอให้แฟนบอลสวรรค์แคททุกท่านสนับสนุนทีมของเราแบบนี้ต่อไป ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านกับทุกการสนับสนุนของโค้ชโจด้วยดีเสมอมา ผมสัมผัสและรับรู้มันมาโดยตลอดเวลา ผมอยากบอกว่าทุกๆวันที่นี่ผมได้ทำเต็มที่ที่สุดเลยครับ และทั้งนี้ครับผมอยากส่งต่อการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ของแฟนบอลแบบนี้ให้กับโค้ชคนใหม่ คนต่อไปของพวกเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะโค้ชคนใหม่ของเราก็ต้องการพลังจากแฟนบอลเพื่อที่จะพาทีมบรรลุเป้าหมายในปีนี้ให้ได้เช่นกันแหละครับและสุดท้ายนับจากนี้ต่อไปครับผมคือแฟนบอลสวรรค์แคทคนหนึ่งที่จะติดตามเชียร์ทีมนี้ตลอดไปนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันที่ทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์กันหน่อยครับสามารถพาทีมชาติไทยติดท็อป 10 ชาตินักเตะแพงสุดในเอเชียแหละครับโดยสื่อกีฬาชื่อดังของฟุตบอลเอเชียครับได้ทำการจัดอันดับทีมชาติในทวีปเอเชียที่มีนักเตะมูลค่ารวมกันสูงสุดที่เรียกมาติดทีมชาติครั้งล่าสุดตามข้อมูลของเว็บไซต์ไทม์ฟอร์มิแกตซึ่งทัพช้างศึกติดโผ1ใน 10 ที่มีมูลค่าเฉลี่ยนักเตะรวมกันมากที่สุดในเอเชียแหละครับโดยจากฐานข้อมูลในเว็บไซต์ไทม์ฟอร์มิเกตครับเว็บเกี่ยวกับฟุตบอลที่น่าเชื่อถือครับจัดให้ทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่ 10 ครับหรือทางด้าน 11.10 ล้านยูโรของทีมที่มีมูลค่าผู้เล่นรวมมากสุดโดยนักเตะไทยที่มีมูลค่าสูงสุดณเวลานี้ก็คือทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์ที่มีมูลค่าประมาณ 1.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 54 ล้านบาททั้งนี้ครับชาติอื่นๆในทวีปอาเซียนตามมาด้วยทางด้านเวียดนามครับที่มีทั้งหมดอันดับที่ 21 ที่มีทั้งหมด 5.4 15 ล้านยูโรทีมชาติอินโดนีเซียอันดับที่ 22 5.28 ล้านยูโรและทีมชาติมาเลเซียอันดับที่ 23 ครับ 4.65 ล้านยูโรเลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับทีมชาติที่มีมูลค่านักเตะรวมกันทั้งหมด 10 อันดับในทวีปเอเชียก็มีดังต่อไปนี้ครับอันดับที่ 1 ก็คือทีมชาติอิหร่านมีมูลค่ารวมเฉลี่ยและ 76.60 ล้านยูโรอันดับที่ 2 ครับทีมชาติญี่ปุ่นมีมูลค่ารวมเฉลี่ยและ 74.55 ล้านยูโรอันดับที่ 3 เกาหลีใต้มีมูลค่ารวมเฉลี่ยและ 52.25 ล้านยูโรอันดับที่ 4 ออสเตรเลียครับมีมูลค่ารวมเฉลี่ยแล้ว 35.85 ล้านยูโรและอันดับที่ 5 ครับอุซเบกิสถานมีมูลค่ารวมเฉลี่ยและ 30.25 ล้านยูโรอันดับที่ 6 ก็คือทีมชาติจีนมีมูลค่าประมาณ 23.10 ล้านยูโรอันดับที่ 7 ครับกาตาร์มีมูลค่า 16.30 ล้านยูโรอันดับที่ 8 UAE มีมูลค่า 13.13 ล้านยูโรและอันดับที่ 9 ก็คืออิรัก 12.30 ล้านยูโรและอันดับสุดท้ายก็คือทีมชาติไทยมูลค่าประมาณ 11.10 ล้านยูโรเลยครับและทั้งนี้ครับอีกอย่างก็คือทางด้านมูลค่าเฉลี่ยของทีมชาติเกาหลีใต้ข้างต้นยังไม่นับรวมกับทางด้านซองฮึงมินแข้งสตาร์ดังของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เข้าไปด้วยครับเนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้ถูกเรียกมาติดทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องครั้งล่าสุดและด้านทีมชาติญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้นับรวมของทางด้านทาเคอิโรโทมิยาสุครับของทางด้านอาร์เซนอลหลังจากเจ้าตัวบาดเจ็บและถอนออกจากทีมชาติไปแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับนักเตะคนนี้ห่างหายจากสนามไปนานครับกับทางด้านเทพมุ้ยธีรศิลป์ แดงดาสถานการณ์บาดเจ็บลงซ้อมกับทีมครับลุ้นที่จะคัมแบ็กชนกับทางด้านเคียสมุทรแหละครับ โดยธีรศิลป์ แดงดาครับมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่หลังเกมชนะลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไป2-1 เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทำให้ขอพลาดการลงสนามช่วยทีมไปแล้วทั้งหมด 4 เกมที่บีจี ปทุม ยุไนเต็ดลงสนามไปประกอบด้วยชนะโปลิศเทโร FC 1-0 เสมอกับโปลิศเทโร FC ในไทยลีก 1-1 ชนะสุพรรณบุรี FC ไป 2-0 และเสมอกับแบงคอกไป 1-1 นะครับโดยที่ขณะล่าสุดกับทางด้านเดอะเรบบิทครับปล่อยภาพหัวออกตัวเก่งของทีมกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เลยครับซึ่งถือเป็นการร่วมงานกับทางด้านมาโกโตะเทกุรามุริกุนซือชาวญี่ปุ่นคนใหม่ของบีจี ปทุม ยุไนเต็ดเป็นครั้งแรกซึ่งเจ้ามวยครับจะเป็นอาวุธสำคัญในการทำศึกที่เหลือในซีซั่นนี้แหละครับและทั้งนี้ครับสถานการณ์ล่าสุดของกระต่ายแก้วแข่งไป 24 นัดชนะไป 11 เสมอไป 9 แพ้ไป 4 มี 42 คะแนนรั้งอันดับที่ 2 ของตารางล่าสุดแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ